พวกเฮบรูอยู่ที่ไหน พวกเฮบรูก็อยู่แถวแถวเมโสโปเตเมียค่ะ แถวแถว แถวแถวพวกอิหร่านอะไรแถวแถวปัจจุบันเนี้ย อันนี้เล่นกันมาจากยุคเมโสโปเตเมียเลยทีเดียว นะ เพราะฉะนั้นแล้ว โรมันก็คงไม่สามารถย้อนอดีตไปได้ไกลขนาดนั้น ก็ผิด ความจริงแล้วจักรพรรดิโรมันสร้าง สร้างกฎหมายนะ ด้วยภาษาละติน ภาษาละติน ภาษาละตินคืออะไร ภาษาละตินคือ เป็นภาษาของพวกอีทรัสกัน ซึ่งเป็นบรรพบุรุษของชาวโรมันค่ะ พวกอีทรัสกันจะเรียกตัวเองว่าพวกละตินนั่นเอง เออ ไม่ใช่ เออ ใช่ไหม เออ ใช่ใช่ พวกอีทรัสกันจะเรียกตัวเองว่าพวกละติน แต่คนอื่นน่ะ จะเรียกพวกนี้ว่าอีทรัสกัน เขียนอย่างนี้ นะจ๊ะ ส่วน โรมันเนี่ย แปล แปลมาจากโรมูลุสหรืออะไรสักอย่าง แปลว่าลูกของหมาป่า ประมาณนั้น มันเป็นตำนานเขาประมาณนั้นแหละว่ามีฝาแฝดสองคนใช่ป่ะ ชื่อรีมัสกับโลโรมูลุสอะไรสักอย่างแหละ พี่จำไม่ได้ละ เออ ก็เป็นเด็กเป็นฝาแฝดใช่ป่ะ แล้วก็มีแม่หมาป่าเลี้ยง เลี้ยงมา เออ เสร็จแล้วตอนหลังพี่น้องสู้กันเองไง เออ แล้วก็ตัวพี่ที่ชื่อโลโลมูลุสหรือโรมันลุสอะไรเนี่ยแหละ ฆ่าน้องชายที่ชื่อรีมัสตาย แล้วตัวเองก็ไปสถาปนากรุงโรมันกลายเป็นปฐมกษัตริย์ของโรมันอะไรแบบเนี้ย อ่ะ เอาเป็นว่ามันเป็นนิทานนะ น่ารักดี โอเค ยังไงก็แล้วแต่จักรพรรดิโรมันสร้างกฎหมายด้วยภาษาละตินค่ะ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อสิบเอ็ดก็เลยตอบสองนะ โอเคนะ ข้อห้าสิบสองกระเถิบขึ้นมากระเถิบลงมาอีกนิดนึงใกล้ปัจจุบันขึ้นมาแล้ว ถามว่าเพราะเหตุใดจึงกล่าวว่าแมกนาคาตาเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของโลก ข้อหนึ่งเพราะระบุถึงสิทธิขั้นพื้นฐานของมนุษย์ ข้อสองเพราะระบุถึงสิทธิและเสรีภาพของประชาชน ข้อสามเพราะระบุถึงกลไกในการปกครองประเทศ แล้วก็ข้อสี่บอกว่า เพราะระบุถึงอำนาจอธิปไตยที่มาจากมวลชน แมกนาคาตา ชวบ แมกนาคาตานี่เป็นเป็นกฎ เป็นกฎหรือเป็นข้อตกลงระหว่างกษัตริย์อังกฤษกับพวกขุนนางอังกฤษแล้วก็ประชาชนอังกฤษ พูดง่ายๆก็จะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะว่า เป็นเรื่องของกษัตริย์ เจอกับ ขุนนาง แล้วก็ประชาชน ในประเทศอังกฤษนะจ๊ะแมกนาคาตาเนี่ย เกิดสมัย พระเจ้าอะไรเนาะ จอห์นหรือพระเจ้าชาลส์ที่ห้านี่แหละ นะเอาเป็นว่า เกิดประมาณปีหนึ่งหกหรือหนึ่งหกศูนย์ห้าหรืออะไรนี่แหละนะเออโอเคมันไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอกเรื่องนั้น มันสำคัญตรงที่ว่า แมกนาคาตาเนี่ย ทำไมเขาถึงบอกว่าแมกนาคาตาเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของโลกในสี่ข้อต่อไปนี้ แมกนาคาตามีมีเนื้อหาสำคัญสำคัญอะบอกประมาณว่ากษัตริย์จะทำอะไรตามใจไม่ได้แล้วนะ อย่างเช่นสมมติว่าสมัยก่อนก่อนจะมีแมกนาคาตาเนี่ยกษัตริย์อยากได้เงินเข้าท้องพระคลังเยอะๆใช่ปะก็ขึ้นขึ้นภาษีเรียกเก็บภาษีให้มากขึ้นอะไรแบบเนี้ย โดยที่แบบ อยู่ดีๆอยากจะขึ้นภาษีก็ขึ้นไม่ได้ปรึกษาประชาชนก่อน ก็ทำได้ใช่ปะสมัยก่อน แต่พอหลังแมกนาคาตาเนี่ย ทำไม่ได้ละ คือสมมติว่ากษัตริย์จะเก็บภาษีมากขึ้นเนี่ยก็ต้องไปขอความเห็นชอบจากประชาชนแล้วก็ขุนนางก่อนว่า เห็นด้วยหรือเปล่าว่าเนี่ยเราจะขึ้นภาษีนะอะไรอย่างเงี้ยถ้าประชาชนกับขุนนางไม่เห็นด้วยเนี่ยก็ขึ้นภาษีไม่ได้แต่ถ้าเขาเห็นด้วยก็โอเคขึ้นภาษีได้ นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย การปกครองอ่ะมันก็ไม่ได้อยู่ที่พระมหากษัตริย์คนเดียวละแต่มันกลายเป็นการปกครองที่มาจากการตัดสินใจของคนส่วนมาก ของพวกประชาชนพวกขุนนางทั้งประเทศ เข้าใจไหมเอ่ย เพราะฉะนั้นแล้ว เหตุที่เขาบอกว่าแมกนาคาตาเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของโลกก็เพราะว่า ข้อสี่ค่ะระบุถึงอำนาจอธิปไตยที่มาจากมวลชน อย่างที่บอกตอนแรก คิงจะเก็บไม่ใช่คิงสิกษัตริย์เอาเอาจากคิงจากกษัตริย์ก็เหมือนกันคือกษัตริย์จะเก็บภาษี ก็เก็บไม่ต้องบอกใครจะเพิ่มก็เพิ่มไม่ต้องบอกใครแต่พอมีแมกนาคาตามาเนี่ยจะเพิ่มทีก็ต้องไปถามประชาชนทีว่าเห็นด้วยไหมอะไรเงี้ยประชาชนก็บอกไม่เห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็เก็บเพิ่มไม่ได้แต่ถ้าเห็นด้วยก็เก็บเพิ่มได้เห็นป่ะ จากการปกครองที่มีคนตัดสินใจคนเดียวกลายเป็นการปกครองที่มีคนตัดสินใจเป็นทั้งประเทศเป็นมวลชนเพราะฉะนั้นแล้วมันเป็นรัฐธรรมนูญฉบับแรกของโลกก็เพราะข้อสี่นะจ๊ะ โอเค โอเค ข้อห้าสิบสาม ข้อห้าสิบสามถามว่าข้อใดไม่ใช่ลักษณะความโดดเด่นของสมัยกลาง ข้อหนึ่งการก่อตั้งมหาวิทยาลัยในยุโรปตะวันตก ข้อสองการจัดการศึกษาด้านศิลปศาสตร์อย่างมีระบบ ข้อสามการมีระบบฝึกงานเพื่อพัฒนาฝีมือแรงงาน แล้วก็ข้อสี่การให้สิทธิเสมอภาคแก่ประชาชน ไม่ใช่ สมัยกลาง ข้อไหนไม่ใช่ ลักษณะของสมัยกลาง มาดูข้อแรกกันว่าเป็นยังไง ข้อแรกบอกว่าการก่อตั้งมหาวิทยาลัยในยุโรปตะวันตกใช่หรือเปล่า ถูกต้องนะคะ อันนี้ใช่นะ ในสมัยกลางปีหนึ่งพันสองร้อย เห็นชัดไหมเอ่ย หนึ่งพันสองร้อยนะ ตั้งมหาวิทยาลัย หนึ่งพันสองร้อย เป็นต้นไปอ่ะ โดยประมาณนะ ตั้งมหาวิทยาลัยอะไรนะ ปารีสหรือเปล่า หรือว่าหนึ่งหนึ่งแปดห้าไม่รู้นะ เออ สักอย่าง นั่นแหละ เอาเป็นว่ามีนะ การก่อตั้งมหาวิทยาลัยในยุโรปตะวันตก ตั้งแต่ประมาณ ก่อน หนึ่งพันสองร้อย นิดหน่อยจนกระทั่งหลังจากนั้น แล้วก็ หนึ่งสองศูนย์เก้า นี่รู้สึกจะตั้งออกฟอร์ด นะ แล้วก็ ล่างๆๆลงมาก็จะมีเคมบริดจ์ สองอันนี้อยู่ในประเทศอังกฤษนะคะ เรียกรวมกันว่าออกซ์บริดจ์ นะจ๊ะ ปารีสนี่อยู่ที่ฝรั่งเศส แต่ว่าออกฟอร์ดกับเคมบริดจ์นี่อยู่ที่ อังกฤษ แล้วก็มีที่สเปนอีกอันนึง โบโลญญาหรือว่าบาร์เซโลนาเนี่ยแหละที่สเปนนะ มีนะการก่อตั้งมหาวิทยาลัย